สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้ที่บอกเราก็ไปอยู่กับเจ้า NextGeneration นะฮะ Caterpillar สามสองศูนย์ อ่าอย่าเพิ่งมองข้ามครับผม มองดีๆมองดีๆคันนี้ มันใช่ของเราหรือเปล่าฮะ คันนี้ก็เป็น Cat สามศูนย์โฉมสองพันสิบเก้านะฮะ ก็มาคู่กับเจ้าโคมัสุ พี หนึ่งร้อยรุ่น แปด เอ็ม ศูนย์ มาซื้อดินฮะ เพราะว่ากองทัพหกล้อสิบล้อเยอะเหลือเกิน เอาไม่ไหวฮะ พี่เขาเอาเจ้า Next Gen มาลุยด้วยอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นโฉม สองพันสิบเก้า นะฮะ ซื้อเมื่อ ปลายปีที่แล้วหรือเปล่าหรือว่าต้นปีนี้ ประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้ก็มีแตกต่างกับเราก็จะมีอันแรกๆหลักๆก็เป็นสติ๊กเกอร์แหละครับ สติ๊กเกอร์นะฮะ แล้วก็เรื่องของการ์ดไฟแล้วก็การ์ดกันแดดให้ตรงบริเวณหัวเก๋งเนี่ยนะฮะ แล้วก็ท้ายเห็นไหมฮะ ท้ายจะเป็นสี่เหลี่ยมให้แต่ให้ก็เป็นของใหม่เขาก็จะเรียบไปเลย ลองไปสังเกตดูคลิปเก่าๆเราได้ฮะของเจ้า Next Gen สองพันยี่สิบ นะฮะ ตูดจะเป็นสี่เหลี่ยมนะจะมีเหลี่ยมให้ แต่ก็เป็นสติ๊กเกอร์ใหม่คือตูดจะเรียบ แล้วก็จะมีการเรื่องของฟังก์ชันหน้าจอนะฮะ ฟังก์ชันหน้าจอตัวของเรา สองพันยี่สิบ ก็จะใช้ง่ายกว่า เพราะเขาจะมีไอคอนโหมดมาให้อยู่ หน้าเรียกว่าอะไรหน้าจอเลย กดเข้าได้เลย พี เอ็ม บี ทู แถบแถวล่างฮะ ส่วนพละกำลังก็ไม่ต้องห่วงฮะไม่ว่ารุ่นไหน ถ้าขึ้นชื่อได้ว่าแคทแล้วก็ สุดติ่งฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นเจ้าตัวรุ่น แปด เอ็ม ศูนย์ นะ ก็ถ่ายให้ดูมาที่คลิปที่แล้วร้อย วันนี้ไม่มีอีทอาร์ตแล้ว เอ็ม โอ ฮะ แหมเมื่อวานร้องจังเลยหิวจังเลยจาระบี อีทอีทอีทเลยเมื่อวานร้อง แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบครับสำหรับ Caterpillar ผมว่าอย่างเงี้ยดูเท่บึกบึนดิมันดูดุดันดีนะเป็นแบบคลาสสิก โลโก้ Cat แบบนี้ก็แต่ไหนแต่ไรแล้ว สามตักอุ้มๆนี่แทบล้นกระบะหกล้อเลยนะ ตักกันเน้นๆ เล่นไปสี่ฮะเล่นไปสี่อุ้มล้นครับผมพี่น้อง โอ้ แอบลอยแอบแอบลอย ถอยหน่อยครับถอยหน่อย แหม่ล้วงมาซะในนั่นเลย รถนี่ทยอยกันมาไม่ขาดสายเลยนะ รถเยอะมากเลยครับเยอะมากยี่สิบกว่าคันแล้วนะ เฉพาะชุดที่มาซื้อดินเรา ทีมงานคุณภาพอีกเจ้านะของอำเภอแม่สอดนะทีมงานโชคเจริญทรัพย์นะฮะ เสี่ยสมบัติ จัดมาสุดนะทีมงานนี้ <laughs> ไปไม่เป็นเลยครับพี่น้อง เล่นบนได้แล้ว ยืนใกล้ขอบไม่ได้เลยผมกลัวถล่มฮะเนี่ย ดูผมยืนห่าง เกือบสองเมตรแล้วนะ หินใหญ่ไม่เอานะ ใหญ่เกินคัดทิ้ง นี้ดวลกันอยู่สองคันนะ รถของเสี่ยสมบัติทั้งสองคันเลย ทีมงานคุณภาพครับโชคเจริญทรัพย์ อ้าวร้องอีกแล้วตายแล้วครับผมออกสื่อด้วย กี่ตักครับผมไม่ได้นับเลยเมื่อกี้หกล้อ กันนับกันเอาเองเด้อ จอมลั่นจอมลั่น โอ้โหเสียงก็สุดยอด ตัวนี้เป็นวิกเตอร์นะ สามร้อยแปดสิบแรงนะ เอฟ เอ็ม ทู พี นะฮะ วิ่งเดียวนี่กำลังนี่เหลือแหล่ เหลือแหล่เรือจะล้นล้นจะเหลือแล้วฮะ ไม่ถ่ายไม่ร้องพอแค่ถ่ายเท่านั้นแหละครับผมร้องเลยครับ พูดถึงว่าเสียงอ่าเอสอาร์นะเสียงจาระบี เสียงอ่อนจาระบี หลุมใหญ่ไม่เอา อ่า เข็ดฟัน ยังยังยังไม่เต็มยังไม่เต็ม เต็มเป๊ะ นับดูเองนะฮะว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวจะถ่ายเทียบกับ Next Gen ให้ เอ๊ะเหมือนมันอืดๆนะคันนี้ เอ็ม โอ คันนี้ครับ โอ้โหออกตัวไปเบาหวิวฮะเสียง วนกลับมาหาตัวแรงสุดหล่อนะฮะเจ้า Next Generation กลับมาดูอีกรอบ จ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไป ฝั่งนู้นก็นู่นนะฮะนายอ้นกับรุ่นเจ็ดของเรา วันนี้เป็นงานดึงเก็บเก็บหน้าแล้วครับเก็บ หน้างานสี่ไร่เรา สี่ตักแค่นั้นนะเต็มเอียด นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ่อเราคร่าวๆนะฮะ ตอนนี้โอ้โหฉวัดเฉวียนกันเหลือเกิน โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้มีคนติดตามมาหมื่นกว่าคนแล้ว ขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆคนฮะ ที่กดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์กดไลค์ต่างๆนานา ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจขอบคุณครับ